สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ สวัสดี YouTube ด้วยค่ะพลอยนิสา แฟมิลี่รายงานตัวนะคะ ว่าวันนี้พี่พลอยมาอยู่ตรง เอ่อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตลาดนาเกลือนะคะ ไม่ใช่ตลาดนาเกลือนะคะเยื้องๆนะคะ ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นวัดสว่างฟ้านะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่พลอยมายืนถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าวันนี้พี่พลอยพาป๊ามา ว่าจะพาป๊ามาสมัครอ่า สมัครเรียนขับรถนะคะกฎจราจรนะคะ ของเมืองไทยนะคะ พอดีเขาไม่มีครูสอนภาษา <laughs> เขาไม่มีครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ พี่พลอยก็เลยเดิน ก็เลยอ่าขับมอเตอร์ไซค์พาป๊ามาจอดณบริเวณนี้นะคะ แล้วพี่พลอยก็มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่อ่านาเกลือเนาะบอกว่าแถววัดสว่างฟ้านะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่พลอยก็มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ อันนี้อ่าพัทยานะวันนี้นะคะ พี่พลอยถ่ายคลิปให้ดูนะคะ พัทยานาเกลือนะคะ แถวแถววัดสว่างฟ้านะคะ วัดสว่างฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะ แต่พี่พลอยไม่ได้เดินไปนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยค่อยเดินไปถ่ายให้ดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งสุขุมวิทนะคะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งสุขุมวิทนะคะ แต่พี่พลอยไม่ได้เดินไปเนาะตะกี้พี่พลอยไม่ได้จอดรถอะค่ะ ทีแรกว่าจะจอดรถถ่ายสุขุมวิทให้ดูแล้วรถเยอะมากเลย มันสถานที่จอดรถมันไม่สะดวก พี่พลอยก็เลยขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาถ่ายบริเวณนี้ให้ดูนะคะ รถเยอะนะคะ เพื่อนๆนะคะ รถเยอะนะคะ แถวนี้พี่พลอยไม่ค่อยได้มานะคะ ไม่ค่อยได้มานะคะ แถวนี้นะคะ อันนี้คือพัทยานะวันนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้พี่พลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะไปเยี่ยมเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆนะคะ พี่พลอยก็เลยขับรถมาเรื่อยๆป้าก็บอกว่าห้า ขับรถดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวว่าไปหาอาหารทาน <laughs> ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแถวนี้พี่พลอยก็ไม่ค่อยได้คุ้นเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าร้านอาหารตรงไหนเขาเปิดบ้างตอนนี้ <laughs> เพราะว่าพี่พลอยจะคุ้นแต่ทางที่พี่พลอยอยู่เนาะ พี่พลอยจะเออพี่พลอยจะคุ้นแต่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่แต่ก็มาอยู่นะ ถ้าเวลามีธุระพี่พลอยก็มา แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ แต่เนี้ยรถเยอะนะคะ พี่พลอยก็มาถ่ายบรรยากาศพัทยาณวันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นร้านพิซซ่าเนาะ พูดถึง แถวนี้เขาจะเป็นแบบว่า เขาจะเป็นแบบว่า ใกล้วัดสว่างฟ้าเนาะพอใกล้วัดสว่างฟ้าแล้วก็ก็จะมีแบบว่า อ่าของที่ว่าเป็นพวงมาลัยอะไรแก้บนอะไรประมาณนี้เนาะเยอะเลยเนาะพี่พลอยก็ไม่ค่อยได้มานะคะเพื่อนๆ ก็พี่พลอยก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า พี่พลอยก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าแถวนี้เป็นยังไง <laughs> มีแต่ทางผ่านทางผ่านพี่พลอยจะผ่านมาบ่อยอยู่บ่อยมากนะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มานะคะ เดี๋ยวพี่พลอยจะไปเดินไปถ่ายตรงวัดสว่างฟ้าให้ดูนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวพี่พลอยจะถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อนนะคะเพื่อๆเดี๋ยวพี่พลอยจะเข้าไปในวัดสว่างฟ้า <laughs> ไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะหาอะไรทานดีแถวไหนมีอะไรทานเนาะ แถวนี้พี่พลอยก็ไม่ค่อยคุ้นเนาะ พี่พลอยก็มาถ่ายบรรยากาศพัทยานาเกลือนะวันนี้ให้เพื่อนๆชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวพี่พลอยจะไปเดินถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะ คลิปนี้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยนะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้า